มาออกแล้ว ขณะนี้ รัชโยธินเป็นตัวนำสเตโฟนเป็นตัวที่ สอง คุณอุ้ยที่สาม โกลมาสเตอร์ที่สี่ ดวงทองคำที่ห้า ที่โค้งไป สามรัชโยธินเป็นตัวนำสเตโฟนเป็นตัวที่สอง คุณอุ้ยที่สามโกลมาสเตอร์ที่สี่ดวงทองคำที่ห้าต่อไปเป็น วินสเตอร์ ที่โค้งไป สิบออกทางตรง รัชโยธินเป็นตัวนำ สเตโฟนเป็นตัว ดวงทองคำเป็นตัวที่สองคุณอุ้ยที่สาม นี่สเตโฟนเป็นตัวนำ เอ้ยวันนี้ รัชโยธินเป็นตัวนำ ดวงทองคำเป็นตัวที่สอง คุณอุ้ยที่สาม